สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูคาริ วันนี้เราจะมา เล่น hunter ที่ชื่อว่า ช่างภาพอะโจเซฟ กว่าจะนึกชื่อออก โอเคมา เราจะมารีวิว skin นี้ในเกมให้ดูกันด้วย skin นี้ไม่คิดว่าจะได้ แต่ส่วนตัวคือเห็นแล้วคือ ตกหลุมรักเลยว่าแบบ นั่งสวยนะ โอเคปะ เริ่ม ก่อนจะไปเล่นเกมก็ กดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วย เพื่อให้เรามี กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป โอเค เกมเริ่มแล้ว เปิดมาก็เห็น ใครปั่นไฟนะ เฮ้ย ตรงนู้น รอก่อน เดี๋ยวไปหา ตั้งใจเดินไปหาโดยเฉพาะ เฮ้ย ใครเอ่ย ได้ เอ๊ะ มันเห็นนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าใคร เอาเป็นว่าเดินตัวตามเรื่องกันละกัน นี่มีไหมไหนดูสิ ไม่มี แสดงว่าเราโดนหลอกว่ามีคนปั่นตรงนี้ อุ้ย เห็นแล้ว พับไหม พับจริงด้วย หลอกให้พับก็พับเนาะ หรือว่ามันต้องอยู่แถวนี้สักคน แถวนี้มีสักคนไหม ตกใจหูไม่ขึ้น ตรงนี้ล่ะ ไม่มี แถวนี้หูไม่ขึ้นเลย โอ้เห็นแล้ว ในบ้านเหรอ สงสัยคงจะไหวตัวทัน ทำไมรู้สึกว่าแต่ละคนไม่อยู่แถวนี้ ขออภัยในความเสี่ยงตื่นน้ำมูก พอดีว่าเราเป็นหวัด นิดนึง เอาไง ชาตินี้จะเจอกันไหมเนี่ย โอเค มา กลับมานี่เลยนะ จะไปไหนล่ะ เห็นอยู่หลัดๆ ให้ตายสิ เฮ้ยไปช็อต เปลี่ยนเธอแล้วพอไปก่อนเลยแล้วกัน วิ ใคร เหมือนเห็นใครสักคนนั่นไง ว่าแล้ว เห็นแวบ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  เต่าน้อยแม่เต่าน้อย มานะหนู มานี่มาไอ้หนู มานี่มามานี่มาไอ้หนู มานี่มาไอ้หนู ตามเครื่องต้องเอาให้ได้สักสองคน แต่เหมือนก็ยังดี มานี่มาไอ้หนู ไอ้หนูหลบเก่งนะ บ้าจริงอะเด็กนี่ แต่หูยังขึ้นอยู่ อุ๊ย ให้หนูต้องอยู่ที่ไหนทักแห่ง คลิปนี้ เราก็จะ มาด้วยการเป็นหวัด เพราะว่าไม่ได้ลงคลิปนานละ ก็เลยอยากจะมาลงคลิป หมอ ทีนึงมานี่มาหมอมา เอาต่อหน่อยไม่ได้เอาหมอแล้วกัน มานี่มาหมอ หมอจ๋า มารักษาโควิดให้หน่อยเร็ว ไม่สินี่มันหมอโรงพยาบาลบ้าจะรักษาโควิดได้ไง เฮ้ยหมอ มานี่ แกล้งหมอเลย โดนนะมั้งเนี่ยตานี้ โดนแน่ โดนแน่หมอนะ ลงไงหมอ ทำไมหมอจะย้อนไหม จะย้อนไหมย้อนไหมหมอ ย้อนแน่ๆหมอ ไหน ไม่รอดหรอกหมอ ไปนั่ง ดีแล้ว เฮ้ย กดถ่ายรูปก่อน กล้องถ่ายรูปมัน ต้องมีสีละแวกนี้ แต่ระหว่างนั้นต้องตรวจ คุณมาแล้วเหรอ อย่ายุ่งกับหมอ ไปไหนละ คาดสายตาไปนิดเดียว แต่อย่างน้อยๆหมอก็ยังนั่งในโลกภาพถ่าย ต้องมีให้ได้ ต้องทำให้ได้ ตรงนี้หูไม่ขึ้น แสดงว่าไม่มีใครอยู่ ว้าไปก่อนเลย แต่ละพอปีกฟางเลยเฮ้ย ไม่สาวน้อย เฮ้ยไม่ต้องหนี ไม่ต้องหนีเลย คิดเหรอว่าจะมีเพื่อนมาช่วย คิดเหรอ หนูจะมีเพื่อนมาช่วยลูก มันนี่มะ คงไม่มีใครมาช่วยแล้วล่ะ พวกแกสองคนนั่งไปก่อนเลย นั่งไปเลย เรียบร้อยเสมอ โอเค การเล่นโจเซฟครั้งแรกก็เสมอเลย โอเค อย่างนั้นก็ดี ไป เดี๋ยวเราให้ไปดู skin ของ ปู่โจเซฟ skin นี้ก่อนละกัน มา พาไปดู skin กดผิด เปิดมาก็จะมีดาบอันใหญ่ ซึ่ง ปู่โจมือไปจับไว้ จริงๆดาบมันใหญ่นะ แต่ไม่รู้ว่าทำไม พอมาอยู่ในมือปู่โจแล้วมันเล็กลง มีใครคิดเหมือนเราไหม พอกด reaction ก็ จะมีแต่กล้องถ่ายรูปโผล่มา แต่ปู่โจจะได้คาถาอะไรสักอย่าง พอกล้องแตกก็จะมีดาบโผล่มา ชุดปู่โจเป็นสีขาวรองเท้าบูทสีดำ แล้วก็มีดาบลายล้อมเป็น ไม่เรียกว่า reaction ตีเรียกว่าเอฟเฟกต์ ในมือก็จะถือไปที่มีเอฟเฟกต์สีแดง ตรงดาบก็ มีเอฟเฟกต์แดง รวมๆแล้วว่าสวยดีนะ คือดูเหมือนผู้หญิงมากกว่าผู้ชายอะ โอเค คลิปนี้เราพอแค่นี้ก่อนละกันเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน ไว้คลิปหน้าจะ เป็นคลิปแบบไหนก็รอติดตามกันได้เลย สำหรับวันนี้ไปละ บาย